สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องโบราณจารย์ลำดับจากนี้ไปจะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาราศีประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึงวันที่ สิบหก กันยายนก็ดูเป็นแนวโน้มแนวทางได้เช่นกันครับก่อนอื่นก็ต้องขอบอกกล่าวเช่นทุกครั้งว่าคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้เป็นการพยากรณ์โดยทั่วไปไม่ได้เป็นการพยากรณ์ดวงใดดวงหนึ่งบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็โปรดใช้สติดุลพินิจและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ภาพรวมโดยทั่วไปตั้งแต่ช่วงวันที่ หนึ่ง เมษายนถึงวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านชาวราศีสิงห์ท่านใดถ้ามีเรื่องเก่าๆที่ยังเป็นปัญหาค้างคาอยู่ซึ่งจะมากจะน้อยก็แล้วแต่รายละเอียดของแต่ละบุคคลท่านควรรีบแก้ไขรีบปลดเปลื้องปลดปล่อยทั้งเรื่องที่เป็นรูปธรรมก็คือการงานการเงินหรือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลและเรื่องที่เป็นนามธรรมก็คือความคิดจิตใจของตัวตนเองอันเป็นคติหรืออคติไม่ว่าจะเป็นฉันทาคติคือความรักความชอบ หรือโทสาคติความเกลียดชังโมหคติความขาดเขลาหลงผิดและพยาคติความตื่นกลัววิตกกังวลซึ่งมันก็มีทั้งคุณโทษกับตัวตนเองขอให้ทำความเข้าใจตัวเองเพราะท่านชาวราศีสิงห์โดยธรรมชาติจะมีอุปนิสัยมักจะทะนงตนไม่ค่อยก้มหัวให้ใครง่ายๆแบบยอมหักไม่ยอมงอถ้าท่านชาวราศีสิงห์ท่านใดรู้จักผ่อนปลนผ่อนสั้นผ่อนยาวยืดหยุ่น มันก็จะลดทอนปัญหาอุปสรรคได้มากเลยทีเดียวฝากข้อคิดนี้ไว้นะครับเพื่อจะเกิดประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยแต่พอหลังสงกรานต์วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้วท่านจะพบกับทางออกทางไปและมีโอกาสดีๆเข้ามาสู่ท่านโดยลำดับยิ่งเลยวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้ว เมื่อดาวพฤหัสบดีได้ย้ายจากเรือนราศีเมษไปสู่เรือนราศีพฤษภอันเป็นภพกรรมะคืออาชีพการงานของท่านและดาวพฤหัสบดียังได้องค์เกณฑ์เป็นปัสสาวะเกณฑ์คือมีตำแหน่งเป็นสิบกรกฎาคันลองชิดของท่าน ก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าเป็นไปในทิศทางที่ดีถึงดีที่สุดเลยก็ว่าได้ครับในด้านการงานท่านที่มีงานประจำในช่วงเดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายของการเปลี่ยนผ่านในเรื่องงานไม่ว่าท่านจะอยู่ในฐานะตำแหน่งใดท่านต้องเริ่มที่จะต้องปรับตัวไม่ว่าจะเป็นแนวคิดที่ต้องคิดใหม่ทำไม วางกรอบความคิดให้กว้างขึ้นและพร้อมที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นอยู่ที่ว่าจะช้าหรือเร็วเท่านั้นถ้าท่านใดยังมีแนวคิดและยึดโยงรูปแบบเดิมๆท่านจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังถูกมองข้ามและถูกกลืนหายไปกับกาลเวลาในที่สุดส่วนเจ้าของกิจการงานอิสระก็เช่นกันท่านต้องมองการตลาดให้กว้างขึ้นมองกระแสสังคมให้ไวพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนและพัฒนาสินค้าบริการและระบบบริหารจัดการให้ทันความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นด้านการเงินท่านที่มีรายได้ประจำในเดือนที่ผ่านมาหลายๆท่านอาจจะมีอาการติดขัดมาบ้างแต่พอเลยกลางเดือนเมษายนนี้ หรือเลยวันสงกรานต์ไปแล้วระบบการเงินของท่านก็จะคลี่คลายและแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้นส่วนท่านเจ้าของกิจการงานอิสระถ้าท่านใดที่มีคู่ค้าคู่ขายที่เป็นลูกหนี้ของท่านอยู่ที่เขายังไม่สะดวกที่จะจับจ่ายชำระใช้หนี้แก่ท่านพอกลางเดือนเมษาไปแล้วลูกหนี้ของท่านก็จะนำค่าบริการมาชำระสะสางกับท่านได้ ในด้านความรักท่านที่มีคู่รักคู่ครองในดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ก็ยังมีดาวเสาร์เล็งลัคนาอยู่บรรยากาศก็ยังคงอึมครึมกันต่อไป ยิ่งในช่วงนี้ก็มีดาวอังคารได้โคจรมาร่วมเรือนกับดาวเสาร์และมีดาวเกตมาเติมเพิ่มอีกก็ยิ่งทำให้บรรยากาศมันตึงตัวมากขึ้นถ้าท่านใดคู่ใดยังมีศีลเสมอกันก็ยังคงประคับประคองอยู่กันต่อไปได้แต่ถ้าคู่ใดคนใดหมดบุญหมดวาสนาต่อกันก็คงจะมีการเหินห่างพลัดพรากจากลากันไปครับส่วนคนโสดถ้าท่านใดที่อยู่เดียวเปลี่ยวกายมานานและคิดอยากจะมีคู่คิดคู่เคียงท่านอาจจะได้พบเจอคนที่เข้ามาในชีวิตให้ได้เรียนรู้ศึกษากันไปแต่อาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลหรือคนที่มีอายุห่างกันสักหน่อย หรือเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็เป็นไปได้เช่นกันครับในด้านสุขภาพ ก็มันดูแลตัวเองในเรื่องอาหารการกินอาหารที่มันแสลงโรคต่างๆจำพวกของรสจัดๆหรือของทอดของมันสุรายาดองของเมาก็จะเกิดพิษต่อร่างกายของท่านนะครับ คำพยากรณ์เสริมทั่วไปท่านชาวราศีสิงห์ท่านใดที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงกำลังจะเข้าสู่โหมดขาขึ้นแต่ก็อย่าเพิ่งหลงระเริงใจนะครับเพราะมันแค่เป็นจุดสตาร์ทเท่านั้นฉะนั้นทำอะไรก็เผื่อๆวันหน้าไว้บ้างคนเราไม่ได้ดวงดีกันทุกวันนะครับท่านชาวราศีสิงห์ท่านใดที่เกิดวันจันทร์ระวังเรื่องสายตาไม่ว่าจะเป็น ช่วงของการเปลี่ยนสายตาจากสายตาปกติเป็นสายตาสั้น หรือบางท่านก็จะเริ่มสายตายาว หรือเกิดโรคต้อต่างๆก็ได้ หรือแพ้แสงแดด ตาอักเสบ วุ้นในตามีปัญหาประมาณนี้ ท่านชาวราศีสิงห์ท่านใดที่เกิดวันอังคาร บางท่านอาจจะมีปัญหากับคู่รักคู่ครอง คู่หุ้นส่วนในแบบที่ค่อนข้างจะหนักหน่อย ทั้งเรื่องของการใช้คำพูด การใช้อารมณ์ และการแสดงออกซึ่งกริยาท่าทาง ท่านชาวราศีสิงห์ท่านใดที่เกิดวันพุธ อาจจะมีเรื่องเก่าๆ ปัญหาเก่าๆ หรือคดีความเก่าๆ ให้ต้องไปทำการแก้ไข ไม่ว่าจะเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินต่างๆ หรือเกิดจากพฤติกรรมที่ท่านได้ทำไว้ในด้านลบๆ ซึ่งมันก็ส่งผลอย่างต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน ท่านชาวราศีสิงห์ท่านใดที่เกิดวันพฤหัสบดี ท่านมีแนวโน้มที่จะรับผลดีต่างๆ ที่ได้มีการปูพื้นฐานมาในช่วงหลายเดือนหรือในปีที่ผ่านๆมา มันบ่งบอกว่าคงจะถึงเวลาที่ท่านจะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่ได้ลงทุนลงแรงเอาไว้ อาทิเช่นบางท่านที่ซื้อทองคำสะสมเอาไว้ หรือซื้อสลากของธนาคาร หรือพันธบัตรของรัฐบาลก็จะเกิดผลประโยชน์ประมาณนี้ ท่านชาวราศีสิงห์ท่านใดที่มีรูปร่างหน้าตาดี มีคำพูดคำจาไพเราะ ยิ่งถ้าท่านใดอยู่ในแวดวงของศิลปิน ท่านก็จะมีคนเข้ามานิยมชมชอบ มีแฟนคลับ มีเรตติ้ง มีคนติดตามเพิ่มมากขึ้น แบบน่าตื่นตาตื่นใจกันเลยทีเดียว ท่านชาวราศีสิงห์ท่านใดที่เกิดวันเสาร์ ระวังคู่รักคู่ครองจะเกิดการเจ็บป่วยแบบฉุกเฉินหรือกระทันหัน หรือบางท่านบางคู่ก็อาจจะมีการเดินทางไกล หรือเกิดการแยกย้ายห่างหายกันไปครับ ในท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ